จะบอกว่าตอนนี้เด็กมอกรุงเทพน้ำท่วมแล้ว หลังจากที่ฝนตกไปฝนตกไปไม่นานนะคะ อือหือตอนนี้น้ำท่วมทั่วซอยแล้วตอนนี้ตรงกลางซอยก็ยังว่าพอดีพอดีแต่ตรงหน้าซอยอะ น้ำประมาณเข่าได้อะเดินลุยมาเมื่อกี้แบบแย่มาก ถามว่าแมงกะพรุนเต็มซอยแมงกะพรุนไม่ใช่หรอกถุงพลาสติกนะคะ สาวสาวสวยๆนี่แบบต้องลุยน้ำกันอะไม่มีใครปฏิเสธ สิ่งที่เลวร้ายแบบนี้ไม่ได้ เข้ามาดูกันว่าปีนี้ก็น้ำท่วมแน่ๆเลย เปิดก็เปิดช้ากว่าคนอื่นเขาแหละปิดก็ต้องปิดไม่ตรงกับคนอื่นเขาแหละ ตอนนี้ยังมาน้ำท่วมอีกจะอะไรกันนักหนาเนี่ย นี่จะเห็นกลวยตรงข้างหน้า เห็นปะ วินมอเตอร์ไซค์ก็ต้องลุยน้ำ ใครก็ต้องลุยน้ำหมด จะสวยจะหล่อแค่ไหนก็ต้องลุยน้ำหมด สำหรับเด็กมอกรุงเทพของเรา แย่มาก แค่แบบเวลาตกปกติอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันก็ท่วมหน้าปากซอยอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยคือตกหนักเป็นพิเศษ ยิ่งท่วมไปใหญ่สิคะทั้งซอยเลยเนี่ย ท่วมแล้วแบบไม่ใช่ว่าน้ำสะอาดนะน้ำดำแบบดำปี๋อะน้ำเน่าน้ำอะไรแบบเนี้ย ไม่ไหวแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้ เด็กมอกรุงเทพต่อไป เดี๋ยวเราจะเห็นคนข้างหน้าน่ะแอบถ่ายขาเขา เขาก็ลุยน้ำ รถที่ออกไปก็ใช่ว่าทุกคันจะไม่ตายหน้าซอย ตายนี่ก็คือหมายถึงการจมน้ำนั่นเอง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามตั้งแต่เดินเข้ามาจากหน้าปากซอยตรงปั๊มน้ำมันที่เลยซอยไปประมาณ ห้าร้อยกว่าเมตรได้ ถามว่าเห็นแจ๊สคันนี้ออกไปคงออกไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องตายเหมือนกันจบชีวิตกับหน้าปากซอย ตายแน่ๆ อุ๊ยยิ่งเดินเมื่อไหร่จะถึงหอเนี่ย โอเคค่ะไปแล้วค่ะ